เรายกเวทีนี้ให้กับทาง Virtual Zeven ค่ะ
Virtual Seven
皆さんこんにちは。バーチャルセブンジェーピータレントの秋目ギョナです。こんな大きなスクリーンでお話しするなんて初めてで緊張する。しかも一番手、自信ないな。だけどあなたに見つけてもらいたいので頑張って自己紹介します。あなたが大好きすぎる日本の妖怪 VTuber。普段は YouTube で雑談したり歌を歌ったり、たまにホラーゲームもやってるよ。時間帯はタイの時間でにじゅうじとかからが多いかな。静かにまったり視聴者さんと一緒に過ごすのが大好きなので、作業しながらの配信もしてます。こんな配信やってほしいとかのリクエストがあったら、ぜひ配信にコメントしに来てくれると嬉しいな。日本のアニメや VTuber に興味がある人は見に来て一緒にお話ししよう。あ、ちなみにバーチャルセブンには私だけじゃなくて、可愛かったりかっこよかったり個性があふれる仲間たちがたくさんいるので、ぜひ一度見てみてください。それではどうぞ。
สวัสดีค่ะทุกคนลิตเติ้ลลูนิต้าน้องแมวติดเกมขี้เหงาจากบ้าน Virtual Zeven ค่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย ขอบคุณทุกคนที่แวะมาที่งานวีเวิลด์แล้วก็ออกมาหากันนะคะ หวังว่าวันนี้จะมีความสุขกันมากๆ ยิ้มเยอะๆ แล้วก็ได้รับความทรงจำที่ดีกลับไปกันเยอะๆเลยนะ
อ่าอย่างที่บอกครับว่าชื่อเลดันโซลี่นะคะหรือเลดี้โซลันนั่นเองนะคะ เรียกว่าคนสวยก็ได้
ชื่อว่าวานิลินค่ะ หรือจะเรียกว่าวานิยินก็ได้นะ นี่นะคะจึงถือว่าเป็นเกมที่มีคุณภาพคับแก้ว คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆไปเลย วานิลินก็ยาเกมประจำสัปดาห์
สวัสดีค่ะทุกคน ก็บูจังนะคะ เป็นบูจัง บู หรือว่าจะเรียกไอบูก็ได้นะคะ
บางคนก็ทำขนมได้ด้วยนะ วีใส่ท้องตลกตึงโต๊ะ
หลายคนเรียกผมว่า VTuber คนแรกของประเทศไทย
อ่าเย้
อ้าวหล่อมากนะคะพี่คะหล่อมากเลยค่ะพี่คะ วีสาย เอ เอส เอ็ม อาร์ สุดฟิน เซ็กซี่ขยี้ใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจักรจี้เหรอ หมูแดงเชีย
วีสายร้องเพลงจะเสียงสวยเสียงเท่เรามีให้คุณทุกแบบ
จะเปลี่ยนเป็นด้วยว่ากระพือปีกบินไปสู่ฟ้าฟ้าถึงแม้จะถูกครอบงำโอลาวัดกลัวเท่าไรก็จะสลายทิ้งไป
You ready for this one? Yeah. 僕ら隠せあぶて
キラキラ光らせた。
答えなら好きなだけ泣き回って It's your my can say I yeah yeah ตัวขึ้นไปเสียงกันที่ไหนโอ้นี่ก็ก็よ指を立てろ
私たちウルトラ
その会長年のにもしの延長線に線の
体がこの生き様 They make some noise 見舞うから飛んでる cowboy
やのした勉強でもそれはこがしがもらう大歓声
วีสายคอสเพลย์เราก็มีนะ
ไอ้คาดหวังไม่ผิดหวังนะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ใครมาโรงเรียนสายวันนี้เรานัดกันกี่โมงคะนักเรียนนี่คุณครูเจ้าโหดไง
ชื่อของผมอ่านว่า พี บีพ่อพันสระอีบอใบไม้สระอีนะฮะ
เราสามารถเลี้ยงให้เติบโตได้ด้วยนะ
ตื้นตันใจมากๆแพนนี่มีคิ้ว <laughs> ย่าทำไมพูดแบบนี้
วีสายแรปเขียนเพลงก็ได้
อุ๊ยเห็นหน้าวินเทอร์ไม่ชัดเลยใช่ไหมเพราะว่าวินเทอร์ใส่แว่น
เต้นก็ดี
ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
ฉันไม่ได้เบียวแค่เป็นหนึ่งเดียวกับพวกหมาแต่คนดูคนอันตรายอย่ามาเกะกะเพราะเดี๋ยวจะโดนใหญ่
วีสายไอดอลสาวสวยสดใสหัวใจผ่องโต
รักหนูสิ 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 เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า เธอน่ารักทำงานตามขนาดนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก
วีสายวาดรูปเราก็มีนะ
เลนี่เองค่ะฮอเล่ฮอเล่ เรียบร้อย
แถมมีวีสายที่
สวัสดีค่ะทุกคน
ออทัมเป็น Vtuber ตุ๊กตานะคะ
ออทัมก็ไม่ได้สนใจอะไรในสวนสัตว์นักหรอก
มีให้คุณได้ด้วยแม้แต่วีที่เป็นคู่รักกันเราก็มีให้นะ
โอ๊ยอะไรอ่ะ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์จ้า Happy Valentine ตัวเอง
อุ้ยขอบคุณสเตทเอาดอกกุหลาบมาให้เขาด้วยช่อใหญ่เลย
ตามมาด้วย Vtuber จากดินแดนมหัศจรรย์ทั้งห้
งดงามสง่าและเป็นไมเกรน
มาดูไลฟ์ไม่ มาจีบวีใช่ โอ้ยไม่ไหวแล้ว
จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนพี่เสื้อราคีเอ้ยราตรี
เย้
จริงๆแล้วมือเสี้ยๆไม่ใช่มือคนนะ แต่เป็นมือนุ่มๆ เป็นมือแมวนุ่มๆนะ
และ VTuber สุดเฟี้ยวทั้งสี่
ใครออกทะลงทะเลไม่มีหรอกนะคะ
รู้อยู่เห็นเห็นเนี่ยว่ารถคันนี้สีเขียว
ที่อยู่บนหัวเราจะเป็นอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ผมอะ
ไม่ใช่สองกับสี่โอเค What
ยอสมินาซังอยากรู้จักนางเงือกกันไหมคะ ที่ว่ากันว่ามีผิวพรรณที่งดงาม หน้าตาสะสวยดวงตากลมโต และมีหางวิบวับราวกับฤดูใบไม้ผลิถ้าอยากรู้จักนางเงือกตนนี้ ก็อย่าลืมแวะมาพบกันนะคะ
こんばんはสวัสดีค่ะทุกคนฟุยุคาวะนาโอะแอนดรอยยูกิโอนะสุดแสนจะเรียบร้อยจาก unit เอโดรอยค่าย Virtual Zeven ค่ะ คอนเทนต์ส่วนใหญ่ของนาโอจะเป็น free talk ภาษาญี่ปุ่นกับสโนดารุมะค่ะ แล้วทุกคนสนใจมาฝึกภาษาญี่ปุ่นไปด้วยกันไหมคะ ถ้าสนใจแล้วก็แวะมาพูดคุยกันได้ทาง YouTube นาโอ underscore vc แวะมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้กับนาโอด้วยนะ วันและเวลาไลฟ์สามารถดูได้จากตารางไลฟ์รายสัปดาห์นะคะอ่ะอ่ะรอเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนไปไหน นาโอบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่สุดแสนจะพิเศษ เพราะทาง Virtual Zeven ได้คล้องแขนกอดคอพาเพื่อนๆ VTuber มากความสามารถกว่า หนึ่งร้อย ท่านมาที่งานนี้ พร้อมกับกิจกรรมมากมาย เช่น handshake meet and greet ถ่ายเชกิแจกลายเซ็น รวมไปถึงมีมุมขายสินค้าด้วยนะ ใครที่อยากสัมผัสช่วงเวลาอันแสนวิเศษ ร่วมกับพวกเราเหล่า VTuber มาพบกันได้ที่บูธ V World นะคะ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะพบโอชิในดวงใจเพิ่มก็ได้นะ ส่วนวันนี้เรามีกิจกรรม handshake ที่สกรีนสองตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสี่โมงเย็นค่ะเฝ้ารอที่จะได้ทักทายกับโซโนดารุมะทุกคนเลยนะ ก่อนจากกันวันนี้เราขอฝากบูธ V World by Virtual Zeven at Anime Event ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ เราพบกันที่บูธนะ มาตาเน่
Alright, places everyone, it's showtime! Here for high voltage hype and extraterrestrial escapades, I'm Chipika Poya, Virtual Zeven E N's one and only battery acid alien M C. Are you ready for the once-in-a-lifetime show that's totally out of this world? Come join us and we'll experience this journey together. We've been dying to meet you after all.
Hey, is this thing on? Hello? Can you hear me? Hello? Oh, hey, there you are. I'm Jack Valentine, pilot, gunslinger, and professional problem solver at your service. No matter the mess, I vow to never break your wallet, but I make no promises for your heart. Now, who seems to be the problem today?
Are you punks ready to get hyped up? Because I'm on stage, baby. The name's Vi Valentine, Virtual seven E N's, half rock star, half succubus, but can be a hundred percent yours. <laughs> I'm looking for some life energy, and you're starting to look like the perfect candidate. But don't forget to stay hydrated. It's going to be a long night of you screaming my name. In the crowd, of course. What else? Stupid. <laughs>
Hello, it is I, your humble court jester. I go by Sickle, Whimsical. <laughs> Get it? It's like it's like the word whimsical. Get it? I am here to make you laugh and make you love me. Please, please, please love me.
Oh, is that bread I smell? Yummy! Yum, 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 yum. <laughs> Oh, I'm out of tandem. Could you buy me some? Now we can start cooking. A little bit of this, a little bit of that, and here's your plate. Bon appetit! Small, sweet, and ready to eat. Love this here to fluff up your day.
So what makes an evil villain? Is it the plans, an army of henchmen, the doomsday device, the perfect evil laugh? <laughs> No, it's the ambition, the unstoppable will, the unshakable persistence. You may underestimate me now, but you fear me later. The whole world will remember my name, Raz Tableau.
Boop beep boo. Greetings to all wonderful souls. Your little sea angel has arrived. I'm Coralie Mare, the envoy of the seas and the shore. With every tide, I bring smile, harmony, and a splash of joy. Come, take my hand, and let's hit the tides.
Another mortal insect who dares to step into my abyss? I am Shoka, Abyssal Soul Keeper, Fallen King, ruler of the Forsaken. The gods cast me out, but I did not fall. I ascended! Now the heavens crumble, and humanity, nothing but playthings waiting to be torn apart. So tell me, little soul, will you kneel, or shall I shatter you like the rest?
Blue to you, Milasir, guardian of the tree of life, and maybe your heart. <laughs> Tell me, do you think immortality is a blessing or a curse? The wisps know the way, follow their light, and you'll find me. And if you walk with me, I will tell you all about it.
Cory, please, let me out. It's been thirty days. There's no light. Don't give me food. I don't even have anywhere to sleep. I swear I'll be a good student. I'll sleep. Please, let me out.
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโอ้โหการแสดงจากทาง guest VTube ของ